Welcome to อุบลราชธานี Welcome to อุบลราชธานี Big city in อีสาน Thailand Amazing I can take you on come here Cultural traditional beautiful people here are enjoy friendly You are happy traveling อุบล You are happy traveling อุบล Morning lady and gentlemen Morning lady and gentlemen Welcome to อุบลราชธานี
ไหมจันทร์หอมสร้างชุมชน ลายผ้าทอเด่นสง่า งามล้ำค่าผ้าทอไทย เปล่งประกายระดับอินเตอร์
จะไปอัปเดตเรื่องของลมฟ้าอากาศกันหน่อยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เรื่องของการหวานเทียมค่ะ ความหวานเทียมที่เราบอกว่าไม่อยากกินน้ำตาลเลยนะคะ
หวานปลอมๆเหรอคะ
หวานเทียมๆปลอมๆค่ะ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการ
360 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณให้กับทุกโชว์แบบนี้ครับ
นี่เลยค่ะ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
รับเงิน
สุดปังพลังฮอต
รับทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ค่ะ และผู้ตัดสินของเรานะคะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อาจารย์ก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเราพิเศษมากๆ
ใช่แล้วครับ
มาจากจังหวัด
อุบลราชธานี
ชันชันชัน
นี่
โดยเฉพาะชุดนั้นค่ะพี่ปอค่ะ
ชุดนี้เป็นยังไงคะคุณโป๊
ล่าสุดนะคะที่งานแห่เทียนค่ะ
ครับ
งานแห่เทียนที่จังหวัด
อุบลครับ
ราชธานี
ถูกสวมโดย
คุณเบลล่าค่ะ
น้องเบลล่าลานีโอ้โห
เป็นผ้ากาบบัวนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผ้าไหมกาบบัวเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
เพราะว่าลวดลายสวยละมุนแรงบันดาลใจมาจากดอกบัวนั่นเองเราทราบกันดีนะคะ
ใช่ครับ ในชื่อแบรนด์จันหอมครับผมต้องบอกเลยนะครับอาจารย์ก๊อฟ
ครับ
ยอดขายเขาบอกว่าต่อเดือนนะครับ 7-8 หลักเลยทีเดียว
ว้าว
และจะบอกว่าวันนี้เราจะได้เห็นผ้าไหมกาบบัวหลายลายมากๆ
ใช่แล้วครับ
นะคะเพราะว่าทางแบรนด์นี่คือสร้างสรรค์มาเยอะมากๆเลยค่ะ
ที่สำคัญความเป็นซอฟต์พาวเวอร์วันนี้จะคว้าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
อาจารย์ก๊อฟพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับโชว์ที่ชื่อว่าไหมจันทร์หอม รังสรรค์ศิลป์ถิ่นอีสานในช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
อุบลเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีป่าแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ทินไทยนางปาด ถ้วยราชไฟถ้ำ งามลำเทียนพรรษา ผาแต้มกรประวัติศาสตร์
Welcome to อุบลราชธานี Welcome to อุบลราชธานี Big City in อีสาน Thailand Amazing I can take you on come here Cultural traditional beautiful people here are enjoy friendly You are happy traveling อุบล You are happy traveling อุบล Morning lady and gentlemen Morning lady and gentlemen Welcome to อุบลราชธานี Invite tourist to city Invite tourist to city So happy good memory forever So happy good memory forever Welcome to อุบลราชธานีค่ะ
โอละนออ่อนซ้อนเดเมืองอุบลคนหลายล้นหลั่งไหลโฮมมาเชิญมาเที่ยวให้สุขเกษมปรีดาให้ท่านได้มาชมเมืองสีแส
สวยงามเหลือเกินครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
310 องศานิวโชว์ขอต้อนรับคุณบุ๋มเจ้าของแบรนด์ไหมจันทร์หอมนะคะ รวมทั้งน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องพินอินค่ะ จากร้านไหมจันทร์หอมจังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
สวยงามมากๆ
สวยงามจริงๆครับ
วันนี้ก็คือเห็นบอกว่าจะมีผ้าไหมกาบบัวมาฝากเรามาให้เราชมกันหลายลายมากๆ เริ่มต้นเลยก็ที่พี่บุ๋มใส่นี่คือยังไงคะลายอะไรคะเนี่ย
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นผ้ากาบบัวนะคะ
ค่ะ
ที่ประกอบด้วยเทคนิคงานทอเป็นมัดหมี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เส้นยืนสองสีตามลักษณะซิ่นทิวนะคะ ทอพุ่งด้วยมัดหมี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็หางกระรอกค่ะ
อืม
พื้นนี้ก็จะเป็นก็มีจกถมเกสรค่ะ
ค่ะ
สวยมากสวย
เป็นสีธรรมชาติ
ก็มีชื่อของผ้าด้วยนะ
มาก
ใช่
ครับ
ๆแล้วที่สำคัญคือเสียงบรรยายดูแบบภาคภูมิใจ
ค่ะ
เเลอค่ากับสิ่งที่รังสรรค์ขึ้นมาในวันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วครับอาจารย์ก๊อฟครับชมโชว์ไปแล้วต้องขอคำคมวักทองครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโชว์ที่สะท้อนถึงความเป็นผ้าไหมของอุบลราชธานีนะครับขอให้คำคมวรรคทองว่าไหมจันทร์หอมสร้างชุมชน ลายผ้าทอเด่นสง่า งามล้ำค่าผ้าทอไทย เปล่งประกายระดับอินเตอร์
เย้
นี่สุดยอดค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าคำคมวรรคทองวันนี้อลังการสมกับความสวยงามของผ้า
ครับ
ใช่ค่ะ
มากๆนะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าตามให้กำลังใจกันต่อค่ะในช่วงของการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับ360องศาทอล์กโชว์
เย้
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
ว้าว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 
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าไหมจันทร์หอม รังสรรค์ศิลป์ถิ่นอีสานนะคะซึ่งเป็นผลงานของคุณวิยดาอุนนันท์ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ไหมจันทร์หอม ซึ่งนั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะก่อนอื่นขอบอกเลยผลงานการทอผ้าของคุณบุ๋มนั้นนะคะไม่ธรรมดาเคยได้รับรางวัลนกยูงทองพระราชทานผ้าเสวตทุมมาผ้าแก้วกุดันด้วยและรวมถึงรางวัลจากสภาหัตถกรรมโลกระดับเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะและช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาขยายคำคมวรรคทองครับที่ว่าไหมจันทร์หอมสร้างชุมชนลายผ้าทอเด่นสง่างามล้ำค่าผ้าทอไทยเปล่งประกายระดับอินเตอร์อาจารย์คอมช่วยขยายหน่อยครับ
ผมเอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าร้านไหมจันทร์หอมเนี่ยตั้งอยู่ใน ชุมชนเศรษฐกิจชุมชนที่มีหลังคาเรือนประมาณ 70 หลังคาเรือนในการทอผ้าไหมนะครับที่สำคัญมากๆคือผ้าไหมเนี่ยอยู่ในระดับของจังหวัดชัดเจนแน่ๆเพราะว่าการที่เบลล่าใส่ในงานประจำปีก็คือแห่เทียนพรรษาที่ทุ่งศรีเมืองเนี่ยต้องถือว่าชาวต่างชาติมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหมเนี่ยเราก็ต้องบอกไหมอินเตอร์เลยนะระดับอินเตอร์เพราะสายตาชาวโลกเขาจะจับจ้องอยู่ใน main หลักก็คือในงานนะครับในงานแห่เทียนพรรษา
ค่ะนั่นคือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะจากนี้ไปเป็นการกลั่นข้อมูลแล้วเริ่มจากชุดที่น้องเบลล่าใส่เลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวกล้องจะได้จับให้ท่านผู้ชมดูว่าน้องเบลล่าใส่มาแล้วนะคะคุณหมุมช่วยบรรยายหน่อยความพิเศษของผ้าผืนนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะขออนุญาตยืนนิดหนึ่งนะคะผ้าผืนนี้เป็นผ้ากาบบัวนะคะก็จะเป็นผ้าทอจังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่ประกอบด้วยเทคนิคงานทอเส้นยืนสองสีตามลักษณะสิ้นทิวนะคะเส้นยืนก็คือตามลายขวางนะคะทอพุ่งด้วยมัดหมี่นะคะมัดหมี่หางกระรอกและก็ขีด
อื ม สวยงามสวยงามมากๆเลยค่ะที่อยู่บนโต๊ะโน้นที่ข้างๆพี่เชน
ค่ะ ค่ะ
อา
ขอหน่อยขอหน่อยแต่ละผืนเป็นยังไงบ้างคะความพิเศษ
มีลายไหนพิเศษแบบสุดๆเลยครับตรงนี้
ค่ะ
สวยจังเลยอะ
พิเศษก็จะเป็นชุดที่โชว์อยู่ที่หุ่นนะคะเป็นเสวตทุมมานะคะก็จะเป็นผ้าทอที่ได้รับรางวัลสภาหัตถกรรมโลกดีเด่นระดับเอเชียแปซิฟิกนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับเสวตทุมมานะครับคือที่อยู่ตรงหุ่นนี้นะครับเสวตทุม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมสวยมากๆ
มา ครับผม
ค่ะ
แล้วผืนนี้ล่ะคะสีสวยจริงๆเลยแล้วพอมาอยู่หน้ากล้องแบบนี้แล้วโอ้โฮ
ค่ะ ผืนนี้ก็จะเป็นงานทอที่ออกแบบเฉพาะค่ะชื่อลายเพชรรัตน์เป็นงานทอจกถมเกสรนะคะ
ครับ
ปอชอบตรงที่ชายเขาอะค่ะชายเขาสวยมากๆเลย โอ้โฮมีความพิเศษมากๆแล้วแบบนี้ทางชุมชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมกับแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ค่ะทางชุมชน
เชิญนั่งค่ะ ชุมชนเป็นยังไงบ้างคะเราทำงานร่วมกับเขา
ค่ะ ไหมจันหอมเนี่ยก็คือได้สนับสนุนชุมชนนะคะ
จ้ะ
ครับ
กว่า70ครัวเรือน
อืม
หรือกว่า 100กว่าคนนะคะ
ครับ
ค่ะก็ ทอผ้าภายใต้การดีไซน์และก็สนับสนุนของแบรนด์จันหอม
เท่ากับว่าสามารถช่วยให้ชุมชนมีรายได้
ค่ะ ค่ะก็
สร้างอาชีพเลย
ค่ะ สร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชน
ครับผม
กี่ปีมาแล้วคะ
ค่ะ 8 ปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้แล้ว
้
8 ปี
ทราบมาว่าคุ้มจันหอมเนี่ยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เข้าชมและสัมผัสกระบวนการการทอผ้าแบบครบวงจรเลยทั้งปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการสาวไหมการทอผ้าไหมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุ้มจันหอมเราก็ได้รับ
ครับ
คัดเลือกเป็น1 ใน 6 ของประเทศไทยนะคะ
อืม
ในการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านหม่อนไหม
เข้าไปที่ศูนย์เรียนรู้จะได้เห็นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะภายในคุ้มจันหอมก็จะมีการเรียนรู้เรื่องการทอผ้าครบวงจรนะคะ
ตั้งแต่การปลูกหม่อนไหมเลย
ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
อืม
อืม
การสาวไหม การฟอกการย้อมด้วยสีธรรมชาติ
ครับ
การเก็บลายหรือแม้กระทั่งการทอผ้า
ครับ
ก็ถือว่าเป็น 1 ใน
ค่ะ
6 ของการเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องหม่อนไหมเลยในประเทศไทยเลยนะคะ
โอ้
ค่ะ
ครับผม
สุดยอดจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วต้องถามเลยว่าคิดว่าผ้าไหมไทยเนี่ยโดยเฉพาะผ้าไหมกาบบัวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจะส่งเสริมการเป็นซอฟต์พาวเวอร์สู่ระดับโลกได้ยังไงครับคุณบุ๋มครับ
ค่ะก็ในส่วนของผ้ากาบบัวซึ่งเป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ได้พัฒนา ชุมชนนะคะเพื่อให้ทอผ้าตาม
ครับ
ในส่วนของให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ค่ะแล้วก็ล่าสุดผ้าไหมกาบบัวของจังหวัดอุบลราชธานีได้รับ มาตรฐานของ GI
ครับ
จากกรมทรัพย์สินทางภูมิปัญญานะคะ
เห็นว่าได้ไปออกบูธที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็อินเดียด้วย
ใช่ค่ะ
พาชุมชนไปด้วยไหมคะ
จะไป ก็จะมีกลุ่มตัวแทนของชุมชนที่เข้าไปด้วยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะในวันที่30
ค่ะ
กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคมนี้
ครับ
อืม
ก็จะมีงานหม่อนไหม
ครับ
ค่ะ
นะคะที่เมืองทองธานี
โอ
ครับ
ตัวนี้คุ้มจันหอมของเราเองก็ได้ไปร่วม
้ แล้วคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะต้องร่วมกันสืบสานตรงนี้
จัดออกกิจกรรมค่ะ
เห็นบอกว่าอายุ 20-39 ปีก็จะมีการมาฝึกหัดทอผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นชุมชนที่ว่าอยู่ใกล้ๆทางคุ้มจันหอมเอง
อืม
ให้เรียนฟรีเลยไหมคะ
จะเป็นเรียนฟรีค่ะกลุ่ม้วัยรุ่นที่เข้ามาทอผ้า
โอ
เรียนฟรีแล้วเรามีค่าจ้างในการเรียนด้วย
ชอบ ชอบตรงเรียนฟรีอ๋อ
เรียนฟรี
ค่ะ
แล้วก็มีค่าจ้างการเรียนอีกสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นคือการกลั่น
ค่า
โอ้โฮ
ข้อมูลในวันนี้ค่ะ
จ้างใน ค่ะค่าจ้างในการเรียนฟรีด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ผม
ตอนนี้ก็สามารถที่จะทอชิ้นงานหลักแสนได้
โอ้สุด
ครับผม
ซึ่งเป็นกลุ่มรุ่นใหม่ที่ไม่มีเทคนิคในการทอผ้าเลย
ยอดจริงๆหลักแสนเลยนะ
หลักแสน
ค่ะ
นั่นคือการกลั่นข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะ
เลยครับ อาจารย์ก๊อฟครับถึงเวลาแล้วครับเลยที่ต้องวิเคราะห์และตัดสินครับ
ครับวันนี้มีหลายมิตินะครับขอสรุปทีละจุดทีละจุดเลยนะครับว่าจุดแรกก่อนก็คือว่ารายการนี้เราไม่ได้โชว์เรื่องเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะครับการตัดสินเนี่ยอยู่ตรงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งคุ้มจันหอมหรือว่าไหมจันหอมอยู่ในหมวดของคำว่าแฟชั่น สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก่อนอื่นเริ่มต้นเนี่ยการแสดงเองเนี่ยเปิดมาด้วยผ้าไหม แล้วก็เปิดมาด้วยเพลง Welcome to อุบลราชธานีนะครับซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเองเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ3 ล้าน 8 แสนคน สร้างรายได้ประมาณ 9,000 ล้านบาท นี่คือสถิติปีที่แล้วนะครับ และอยู่ใน top 5 ของแหล่งท่องเที่ยวภาคอีสาน ดังนั้นโชว์ชุดนี้เนี่ยหรืออัตลักษณ์ของไหมจันหอมส่งเสริมการท่องเที่ยวได้นะครับ จุดต่อมาการทอผ้าเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น ดังนั้นการได้ผ้ากาบบัวเป็น GI ถือว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ Product ของอุบลราชธานีสิ่งสำคัญมากการได้รางวัลในระดับอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกชัดเจนเลยว่าเป็นมาตรฐานระดับอินเตอร์นะครับ จุดสำคัญมากๆเนี่ยโชว์ชุดนี้ที่ผมตัดสินร่วมด้วยคือ เป็นเรื่องของการต่อยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์และธุรกิจไปที่ชุมชน ปกติแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวชุมชนมีประมาณ1,000 ล้านบาทนะครับและอนาคตจะเติบโตได้อีกประมาณ 3-4 เท่า แต่สิ่งเหล่านี้ฝรั่งเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงอุตสาหกรรม หรือว่า factory tourism ซึ่งหมายความว่าการไปดูกระบวนการการผลิตเนี่ยถือเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับ ดังนั้นในนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของอุบลราชธานี และมีคาเฟ่ในนั้น เรียกว่าตรงกับยุคสมัยของคนทุกรุ่น และที่สำคัญคือการต่อยอดให้คนรุ่นใหม่ เข้ามาสืบสานวัฒนธรรมผ้าของอุบลราชธานี ถือว่าครบถ้วนครบวงจรเลยครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะมาลุ้นด้วยกันนะคะขอเชิญนางแบบของเราด้วยค่ะ
เอาละครับ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ ฟังจากอาจารย์แล้วเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันต่อว่าเราจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าผ้าไหมสวยมากๆผ้าไหมคาโบสวยมากๆจริงๆครับ
ผมตัดสินจาก Business Model และก็การเป็น Soft Power ให้กับจังหวัดอุบลราชธานีในเรื่องของการที่เสริมกับการท่องเที่ยวก็คือแห่เทียนพรรษาประจำปีทุ่งศรีเมือง เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
โอ้โห
สุดยอดครับเดี๋ยวให้น้องโย
ขอแสดงความยินดีด้วย
เอากรอบทองให้อาจารย์ก๊อฟมอบ
ขอบคุณค่
เชิญค่
ให้เลยครับ
ยินดีนะครับ
ะ
ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
ผ้าสวย เชิญทีเลย
News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศาครับ
วันนี้ไหมจันทร์หอม รังสรรค์ศิลป์ถิ่นอีสานรับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สุดยอดครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเราจะไปอัปเดตเรื่องของลมฟ้าอากาศกันหน่อยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับพายุวิภานะครับเราต้องอัปเดตกันเลยทีเดียวนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือปภ.รายงานสถานการณ์ครับจากพายุวิภาซึ่งเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมพัดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับส่งผลให้เกิดสถานการณ์สาธารณภัยตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับจนถึงปัจจุบันครับโดยภาพรวมเนี่ยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 11 จังหวัดครับน่านเชียงรายพะเยาลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่สุโขทัยตากอุตรดิตถ์และจังหวัดเลยนะครับต้องบอกว่าประชาชนได้รับผลกระทบถึง 43,080 ครัวเรือนและมีผู้สูญหาย 1 รายครับและผู้เสียชีวิต 1 รายสถานการณ์ปัจจุบันนะครับจังหวัดที่ยังคงมีสถานการณ์เนี่ย4จังหวัดครับน่านเชียงรายแพร่และสุโขทัยยังไงก็ต้องฝากเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ
ทางรายการขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียนะคะและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังสู้อยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะเราจะมาต่อกันที่กิจกรรมพิเศษของมูลนิธิทำดีนะคะใกล้มาถึงแล้วกับการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะมูลนิธิทำดีโครงการอนุสรณ์เชิญร่วมสวดมนต์ใหญ่พลังมหาจักรพรรดิณกองทัพเรือในวันที่
ครับ
30 กรกฎาคมนี้นะคะขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมสวดมนต์รวมพลังมหาจักรพรรดิพลังแผ่นดินพลังอธิปไตยแห่งชาติจัดโดยโครงการจัดสร้างอนุสรณ์สถานสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาร่วมกับมูลนิธิทำดีณหอประชุมกองทัพเรือค่ะไปพบกันได้เลยนะคะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปในพิธีจะมีหลวงตาม้าเมตตามานำสวดมนต์ในครั้งนี้ด้วยค่ นั่นคือ News Update ของเราตอนนี้คุณปุ๊รออยู่แล้วในช่วงของ
รักสุขภาพ 360 องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
360 องศาครับ
310 องศาค่ะ
เชิญคุณปุ๊ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่องของการหวานเทียมค่ะ ความหวานเทียมที่เราบอกว่าไม่อยากกินน้ำตาลเลยนะคะ
หวานปลอมๆเหรอ
ครับ
หวานเทียมๆปลอมๆค่ะ
คะ
แต่ว่ามันคือ
อันนี้ผมต้องฟังเลยครับเรื่องวันนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นภัยเงียบนะคะ ที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ
อ้าว
เพราะว่าคนยุคนี้เนี่ยผู้คนตื่นตัวกันกับการเลี่ยงการบริโภคน้ำตาลค่อนข้างมากใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นบ่อเกิดของหลายโรคนั่นเอง รวมถึงอาจจะทำให้แก่ก่อนวัย
ครับ ครับ
อุ๊ยไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้อยากจะหยิบยกมาเลยก็คือ น้ำอัดลมที่เขียนว่า 0% น้ำตาล หรือ
ครับ
อ๋อ
ว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ ปลอดภัยจริงหรือเปล่ามาฟังกันนะคะ เรื่องนี้ค่ะ สมาคมโรคหัวใจอเมริกันเตือนว่าคนที่ดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลวันละ 2 กระป๋องนะคะ ขึ้นไป
อืม
ความเสี่ยงก็คือจะเกิดโรคหลอดเลือดสมอง 23% นะคะ แล้วก็โรคหัวใจเกือบ 30% เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับคนที่ไม่ดื่มเลยนะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
มันชิลมันฮิวใจน้ำอัดลมบางคนก็ชอบแต่ทีนี้เนี่ย
ว่าแบบไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ดื่มได้แต่ว่าต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีไม่ใช่ว่าไม่ให้ดื่มเลยไม่ใช่นะคะดื่มได้แต่ต้องพอดีแต่ถ้ามากไปก็จะไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
โอเค
ค่ะเพราะว่าแม้ว่าจะไม่มีน้ำตาลแต่ว่าร่างกายก็ยังถูกหลอกด้วยรสหวานเทียมใช่ไหมคะ
ผม ครับ
ส่งผลให้สมองเนี่ยคือปั่นป่วนเนี่ยว่าตกลงหวานหรือไม่หวานกันแน่
อืม อืม ค่ะ
อืม
กระตุ้นความอยากอาหารแล้วก็กินจุบจิบมากขึ้นก็เลยทำให้เสี่ยงเบาหวานนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะคะ บอกว่าความหวานเทียมเนี่ยไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักแถมเสี่ยงเบาหวานแล้วก็หัวใจเพิ่มอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
รวมทั้งเรื่องของฟองแก๊สในน้ำอัดลมนะคะ
อืม
ที่สะสมก็จะไปสะสมในลำไส้ไปกระตุ้นความอยากอาหารทำให้เสี่ยง
อืม
อืม
เป็นเบาหวานด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็เกิดจากก็นอกนั้นก็จะมีการอักเสบเรื้อรังด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งนะคะตรงนี้ก็มีงานวิจัยในฝรั่งเศสพบว่าคนที่ดื่มน้ำอัดลมสูตร
ค่ะ
0% เป็นประจำความเสี่ยงมะเร็งเพิ่มถึง 13% เลยนะคะ
โอ้โห
โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะชวนกันว่าชื่นใจแบบสุขภาพดีกันดีกว่านะคะ
ครับ
อย่างเช่นก็คืออย่างพี่ปอบอกก็คือว่ากินได้นะคะ แต่กำหนดโควต้าค่ะ
ค่ะ
ต้องไม่ดื่มทุกวันนะคะ
ครับเรา
ไม่ดื่มทุกวันแล้วก็
ต้องเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าชาส่มุนไพรหรือน้ำมะนาวสดแทนก็ได้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ผู้สูงวัยค่ะ อาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะคะว่าระบบเผาผลาญเนี่ยช้าลงนะคะ ในผู้สูงวัยยิ่งทำให้อ้วนลงพุง แล้วก็กระตุ้นการอักเสบในร่างกายด้วยถ้าหากว่าเราดื่มน้ำอัดลม 0% แบบนี้ ขอบคุณข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกและสมาคมโรคหัวใจอเมริกันค่ะ
อืม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณบุ๋มเจ้าของแบรนด์จันหอมไหมจันทร์หอมไหมจันทร์หอมจังหวัดอุบลราชธานี
ไหมจันหอมค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้สุดยอดเลยรับไปก็คือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต ต้องปรบมือให้เลยครับและกลับมาติดตามรายการ
ผ้าสวยมาก
360 องศานิวโชว์ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข
30
30 กับรายการ
30
360
360 องศา
360 องศา
องศานิ
นิ
นิว
วโชว์
วโชว์สวัสดีค่ะ
โชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
บ๊ายบาย